กับสวัสดีนะครับเดี๋ยวผมเองเลยนะครับปื้มนะครับ วันนี้ครับเราจะมาถ่ายคลิป หมาครับน้องหมา ฮานามิ น้องนี้อันนี้ตัวนี้ชื่อฮานามิครับเป็นตัวเมียครับเป็นอ่าฮานามิ อ้วนติ่งนะผมชอบเรียกว่าแพนด้านะเพราะมันอ้วนติ่งดีแล้วตรงนู้นมันชื่อว่าหมูปิ้งนะครับอ่าเป็นหมาหมูปิ้งตัวดำๆแล้วก็ไม่ธรรมดาครับมันกัดคนด้วยนะครับอันนี้มันดุด้วยนะนี่ นะครับแต่ว่าตรงนี้นะฮานามิใจดีนะครับมันชอบหยอกคนดูดูมันชอบหยอกคนเห็นไหมเห็นไหมมันชอบหยอกคนฮานามิ ผมก็ชอบเล่นกับมันนะ วันนั้นมันเล่นกับผม ดูดู ใช่ผมชอบเรียกแพนด้านะมันเป็นไอ้แพนด้าตัวแตกเลยนะครับดูดูดูมันเล่น <laughs> ดูมันเล่น เดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์ของน้องหมูปิ้งกันเลยครับดู Let's go ไป ไปดูกันเลยครับคนดู เป็ด นี่ทุกคนดูกรงหมูปิ้งนะทุกคนดู ดูปิ้งนี่ตัวโคตรใหญ่เลยทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้ใจดีเลยทุกคนตัวนี้มันกัดเลยนะ ดูดูดูหน้ามัน โหดเลย เหมือนแบบสิงโตเลยทุกคนดู อย่างนี้มันหอน มามาดูพี่ฮานามิของเราครับคนดู นี่ครับคนดู ปะ นี่มันกำลังมองผมอยู่สวัสดีครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรหรอกมาก ไม่มีอะไรถ่ายนะทุกคนมีรวมแค่คลิปแค่นี้แหละทุกคน ก็ ถ่ายคลิปมานะครับไม่มีอะไรถ่ายครับเพราะเพราะว่า เออผมไม่รู้ว่าผมจะถ่ายอะไรครับถ้าทุกคนอยากให้ผมถ่ายอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะอยากให้ผมถ่ายอะไรอีกก็เป็นคลิปหมาหรือว่าเป็นคลิปอะไร นะครับนะครับ ฝนมันก็จะเริ่มจะตกแล้วทุกคนดู ฝนก็เริ่มจะตกแล้วทุกคน บ้านใครฝนตกนะครับก็คอมเมนต์มาให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมนะจะ อ่าแต่ว่าบ้านผมก็ตกเหมือนกันนะมันไม่ได้ตกหรอกครับมันมันรินนะมันเริ่มรินนะครับ ฝนมันเริ่มรินนะทุกคนนี่คือหมาผมนะนี่ตรงฝั่งนั้นก็เริ่มตกนะทุกคนเริ่มรินนะครับก็ผมก็เลยบอกว่า บ้านฝนก็ตกเมื่อบ้านฝนบ้านฝนก็ตกนะทุกคน บ้านฝนนี่ ตกก็แรงนะ แรงอ่ะมากอยู่ เดี๋ยวว่าฝั่งนี้ก็เยอะอยู่แล้วทุกคนเอ่อเดี๋ยวผมจะมา อ่าไลน์อ่านครับตอนนี้มาผมไปไปนู่นแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะมาไปหาหมูปิ้งของเรา อ่าไปดูมันนะครับแต่ว่า ถ้าใครมาบ้านผมนี้เออจะไม่รู้หรอกว่าหมูปิ้งมันมันไม่ดุหรอก ไม่เหลือเลยทุกคนมันกัด มันก็ดุบ้างนะครับนะครับหมูปิ้งของเรา นี่ มันนั่งอยู่นี่คือกรงมันนะคะแต่กรงแต่ว่ามันต้อง ใช้โชว์นะเพราะว่าใช้โซ่นะเพราะว่าอ่ามันจะกลัวมันไปกัดคนไงทุกคนเพราะมันเป็นม้าดุนะ ใช่มันก็เลยพ่อผมก็เลยหามโซ่ไปไม่ให้มันออกไปครับ เพราะว่าปิ้งมัน ชอบออกไปข้างนอกนะครับแต่ว่าพ่อผมก็ รับเหมือนกันมันก็เลยออกไปไม่ได้ครับคนดู ก็ ผมก็ถ่ายไม่ค่อยเยอะแล้วทุกคน ก็คลิปหน้าคลิปหน้าๆนะครับผมค่อยถ่ายให้คนได้ดู เป็นแบบคลิปอื่นนะครับแต่ เอาคลิปอีกคลิปก็ได้ทุกคนผมชอบ แต่ว่า เออ ผมนะจะมี ผมนะจะมีกระต่ายอีกนะทุกคน เอ่อเป็นกระต่ายแม่ผมนะจะเอามาเลี้ยงอีกนะแต่ว่าครั้งนี้นะ ไม่ตายนะเพราะว่าพ่อผมนะทำกรงเรียบร้อยแล้วครับผมจะพาไปดูนะกรงมาผมจะพาไปดู ผมพาไปดูนะทุกคน กรงนะครับนี่นะทุกคน กรงของกระต่ายนะแต่ว่าเออมันยังไม่เสร็จนะเพราะว่าพ่อผมเนี่ยจะต้องเอา ประตูใส่แล้วก็เอา เอาตะข่ายใส่นะแล้วก็เอ่อเอาตะข่ายใส่ใส่ใส่ได้ไหมแล้วก็เอาหลังคาเออมันแบบฝนไม่ตกใส่กระต่ายแล้วก็ให้กระต่ายอยู่แบบไม่ตายตรงนี้นะนี่คือกรงกระต่ายนะมันจะมีอีกนะครับทุกคนก็เป็นกระต่ายตัวตัวเมียนะครับก็เอ่อเวลามันโตแล้วก็เอาไปผสมพันธุ์อยู่กับเพานะครับ ก็ เอ่อมันถึงจะได้ได้นะครับเพราะว่าที่แม่ผมเอามากระต่ายนะมันเป็นตัวเมียครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เอามาให้กรงมันเสร็จ เอ่อเรียบร้อยก่อนค่อยเอากระต่ายมานะครับก็ ผมก็ดีใจนะที่ผมจะได้มีกระต่าย เหมือนเดิมนะครับ ก็มันหมาผมก็อยู่นั่นนะครับก็ นี่มาหมาผมหมูปิ้งนะชื่อว่าหมูปิ้งนะตัวดำหมูปิ้งจะกัดเลยนะครับมันกัดบ้าง ไล่คนบ้างนะครับ แต่ทางนี้นะมันไล่เฉยๆแต่มันไม่กัดเพราะว่ามันกัดไม่เป็น มีแต่เห่าเลยนะมันมีมันหยอกไม่ใช่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้นะ มันอยู่ไหนบ้าง ห้องไปไหนแล้ว สงสัยมันน่าจะเป็นนู่นนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้คือรถผมนะครับทุกคน ไปไหนแล้ว มันน่าจะไป ไหนไม่รู้แล้วทุกคน เรา ค่อยว่ากันทีหลังนะทุกคน โอเคทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอให้ทุกคนนะครับเอ่อดูคลิปผมจนจบนะครับทุกคนครับถึงที่ผมอาจจะไม่มีอะไรบางอย่างอาจจะไม่คลิปมีคลิปอะไรนะก็ก็คอมเมนต์ไปแค่นี้เลยทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ถ่ายว่าผมถ่ายคลิปหมาครับก็ฝากกดแชร์นะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าสวัสดีครับ